สวัสดีครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอเจอกันกับช่อง THAI ENT ของเรากันอีกแล้วนะครับแน่นอนว่าวันนี้นะครับทีมงานของเราจะมีซีรีส์ดีๆและก็เด็ดๆนะครับมาแนะนำให้ได้ดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะนำเสนอซีรีส์ดีๆจากทางช่องสามนะครับเป็นเรื่องราวซีรีส์ในยุคปัจจุบันที่ชีวิตค่อนข้างจะเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีความน่ารักและก็กุ๊กกิ๊กเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้ได้ติดตามกันอยู่ซึ่งก็เป็นซีรีส์จากประเทศจีนนะครับที่หลายคนได้ดูต้องชอบต้องคอยติดตามกันอย่างแน่นอนนั่นก็คือรักครั้งใหม่หัวใจพลิกล็อกนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า The First Half of My Life นี่นะครับเป็นเรื่องราวของคุณนายสาวลูกหนึ่งนะครับที่ชีวิตพลิกผันกลายเป็นซูเปอร์มัมแบบงงๆส่งมาเอาใจคนชอบนอนดึกโดยเฉพาะนะครับพระเอกเรื่องนี้เรียกได้ว่านะครับหล่ออมตะมากๆพระเอกนางเอกเนี่ยเป็นอะไรที่เคมีเข้ากันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับพร้อมด้วยนักแสดงต่างๆอีกมากมายคับคั่งจอเลยทีเดียวนะครับผมที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่หลายๆคนด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องย่อกันนิดหนึ่งกันละกันนะครับผมว่าเอเรื่องนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างสำหรับรักครั้งใหม่หัวใจพลิกล็อกนะครับหลัวจื่อจินนะครับนำแสดงโดยหม่าอีลี่หญิงสาวที่เพียบพร้อมทุกอย่างในแต่ละวันลูกชายไปโรงเรียนสามีก็ไปทำงานครับชีวิตของเธอสุขสบายไร้กังวลแต่แล้ววันหนึ่งสามีของเธอก็ได้ขอหย่านะครับทำให้ชีวิตจากที่เคยสุขสบายเนี่ยกลับต้องออกมาเผชิญสังคมภายนอกด้วยตนเองเธอไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนครับอีกทั้งยังต้องเลี้ยงดูลูกชายอีกด้วยโอ้โหชีวิตเศร้ามากเลยหลัวจือจินนะครับได้รับความช่วยเหลือจากทั้งจิงนำแสดงโดยหยวนเฉวียนเพื่อนสนิทแล้วก็เหอหานนำแสดงโดยจิ้นตงดังนั้นจากคุณนายที่เคยทะนงตนก็กลับกลายเป็นพนักงานขายที่ต้องขยันและก็อดทนครับต้องเหนื่อยเจียนตายกว่าจะได้เงินมาแต่สิ่งนี้ก็ทำให้เธอได้สัมผัสความเป็นอิสระและการมีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนชีวิตที่ผ่านการหย่าร้างของหลัวจือจินนะครับทำให้เธอเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตกลับมายืนหยัดและก็เรียกความเป็นตัวตนของเธอกลับคืนมาทางด้านถังจิงและเฮอหานทั้งสองนะครับมีมุมมองชีวิตสมรสที่แตกต่างกันจนเป็นเหตุให้ต้องแยกทางกันครับถังจิงเดินทางกลับบ้านเกิดส่วนหลัวจือจินและเฮอหานต่างฝ่ายต่างตกหลุมรักกันโดยไม่รู้ตัวหลังจากที่ถังจิงคิดได้เธอก็กลับมาเพื่อขอเริ่มต้นใหม่กับเฮอหานความรักของหลัวจือจินและก็เฮอหานซึ่งกำลังลุกโชนต้องเผชิญบททดสอบของความถูกต้องและมิตรภาพระหว่างคนทั้งสามกันอีกครั้งและนี่คือเรื่องย่อสั้นนะครับของ รักครั้งใหม่หัวใจพลิกล็อกนะครับ The First Half of My Life ซีรีส์จากประเทศจีนที่นำเสนอทางช่อง สาม เอช ดี กด สามสิบสาม กันนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะมาดึกกันหน่อยนะ <laughs> นะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับการติดตามเรื่องราวเข้มข้นของการใช้ชีวิต เพื่อที่จะได้ดูเพื่อความฟิน หรือนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต ก็สามารถที่จะติดตามกันได้ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ชอบแนวนี้ชอบการแนะนำซีรีส์ดังๆ เรื่องย่อซีรีส์เรื่องย่อละครดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาเสนอกันต่อไป รับรองว่าไปติดตามเรื่องนี้ฟินและอินกับซีรีส์จีนเรื่องนี้รักครั้งใหม่หัวใจพลิกล็อกทางช่องสามกันอย่างแน่นอน วันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ